สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ Bioplastic ในแต่ละปีทั่วโลกจะใช้พลาสติกรวมกันกว่า สามร้อย ล้านตัน มีจำนวนรวมไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นำมาถูกที่ถูกนำมารีไซเคิล ส่วนที่เหลือจะส่งไปกำจัดโดยการเผา หรือฝังทิ้งไว้ใต้หลุมขยะ ซึ่งใช้ระยะเวลาหลายร้อยปีกว่าจะย่อยสลายได้ โลกในอนาคตจึงอาจเต็มไปด้วยขยะพลาสติก โดยทั่วไปแล้ว ก็ตระหนักว่าถึงผลกระทบนี้จึงเริ่มมีการรณรงค์ให้ห้างร้านต่างๆ งดใช้ถุงพลาสติกในการจับจ่ายซื้อของ แล้วก็ส่งผลให้เกิดความไม่สะดวกต่อผู้บริโภค วัสดุที่เข้ามาแทนที่พลาสติก แต่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จึงได้รับความสนใจมากขึ้น เช่น ถุงผ้า ขอบคุณครับ